เยียวยาเกษตรกรน้ำท่วม จ่ายรายละ สองหมื่น บาท พร้อมเงินช่วยเหลืออื่น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ความรู้ข่าวสารสาระที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังกันนะครับ สำหรับข่าววันนี้นะครับ ทางช่อง YouTube HR Channel ยังคงได้ทำการสรรหาข่าว เกาะติดข่าว ทางธนาคารธกสออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกร ช่วงน้ำท่วม พร้อมจ่าย สองหมื่น บาท บำรุง ขวัญของลูกค้า และเตรียมสินเชื่อวงเงิน ห้าหมื่น บาท ฟื้นฟูหลังน้ำลด สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไร มารับชมต่อได้เลยนะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้ารับชมรับฟัง สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม Subscribe อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป หากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้กับอีกหลายๆท่านที่ยังไม่ทราบและไม่รู้กันนะครับ บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับการรับชมคลิป สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ยังรุนแรงในหลายๆจังหวัด ล่าสุดทางธนาคารธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้เร่งให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรที่ประสบอุทกภัย นอกเหนือจากการมอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคและสนับสนุนการจัดศูนย์อพยพหรือจุดรวมพลเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ยังได้เตรียมเงินบำรุงเป็นขวัญและกำลังใจให้กับลูกค้า ผู้กู้หรือบุคคลในครอบครัวเสียชีวิต ครอบครัวละ สองหมื่น บาท รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆในการฟื้นฟูภายหลังประสบภัย รวมทั้งวงเงินสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยศูนย์ใน หก เดือนแรก และสินเชื่อเพื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ขีดสองด้วย โดยรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยจากธกสนั้น นางอภิรมย์ สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยว่าในเบื้องต้นทางธนาคารธกส ได้มอบหมายให้พนักงานในเขตพื้นที่ที่ประสบภัยออกเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเกษตรกร ลูกค้า และสำรวจความเสียหาย พร้อมจัดถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคในรายที่จำเป็น รวมถึงสนับสนุน อพยพ หรือจุดรวมพลในพื้นที่เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแล้ว อย่างไรนะครับ หากท่านสนใจเกี่ยวกับเงิน สองหมื่น บาท และเงิน ห้าหมื่น บาท ติดต่อทางธนาคารธกสได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ